ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็แฟนช่องสูตรเด่นพารวยนะครับ วันนี้ผมก็ได้นำมาตัวเลขนะครับจากชุดสองตัวบนล่างนะครับนำให้ท่านสมาชิกได้เอาไปเป็นแนวทางนะครับ ตามสูตรของเราก็งวดที่แล้วก็เข้ามาที่ เข้ามาที่เจ็ดหนึ่งนะครับก็เข้ามา เข้ามาที่เจ็ดหนึ่งนะครับ สำหรับงวดนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับงวดที่แล้วก็เข้ามาที่เจ็ดหนึ่งนะครับตัวเลขของเรานะครับก็อาจจะ มีหลายชุดหน่อยนะครับก็มีอยู่เก้าชุดนะครับก็ถือว่า ยังเดินดีนะครับก็เข้ามาที่หนึ่งเจ็ดนะครับ วันนี้มาดูกันต่อนะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับตามสูตรคำนวณนะครับ <coughs> ครับก็ การคำนวณของเรานะครับก็ใช้เหมือนเดิมนะครับเราใช้สิบหน่วยล่างนะครับ บวกมาก็ได้เจ็ดนะครับ เจ็ดมาบวกเก้านะครับยกเก้ามาก็บวกนะครับได้มาที่หกนะครับหกบวกเจ็ดก็ได้มาที่สามนะครับ เพิ่มแต้มมาที่สี่และห้านะครับสาม สี่ ห้านะครับ ส่วนด้านนี้นะครับเราใช้หลักสิบบนนะครับสิบบนคือเจ็ดนะครับก็เจ็ดมาแล้วก็ลดแต้มนะครับเจ็ดแล้วก็หกห้านะครับเจ็ดหกห้าเราก็ได้มาที่สามตัวด้านนี้ก็ได้สามตัวนะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับก็คือศูนย์ หก สามล่างศูนย์ เก้านะครับเข้ามาที่ศูนย์ สามนะครับ มาดูงวดต่อมานะครับต่อมาก็เหมือนเดิมนะครับเราใช้สิบหน่วยบนห้าสิบหน่วยล่างนะครับบวกกันมาได้เก้านะครับ เราบวกสามนะครับสามมาบวกก็ได้สองนะครับสอง บวกเก้านะครับเราก็ได้หนึ่ง สอง สามนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับเราใช้หลักสิบบนนะครับคือเลขหกนะครับยกมานะครับหกแล้วก็ลดแต้มมาเป็นห้าและสี่นะครับ ตอนเลขที่ออกมาก็คือสาม เก้า ห้านะครับล่างสี่ สามนะครับเข้ามาที่สี่ สามนะครับ <coughs> ต่อมานะครับต่อมาก็มาดูกันเลยนะครับก็เข้ามาที่เจ็ดเก้านะครับเข้ามาที่เลขล่างนะครับ แล้วต่อมาก็เข้ามาที่เจ็ดแปดก็เข้ามาที่เลขล่างเหมือนเดิมนะครับ ต่อมานะครับต่อมาก็เข้ามาที่สี่ แปด หนึ่งนะครับเข้ามาที่แปด หนึ่งนะครับเข้ามาที่เลขบนนะครับ และต่อมานะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่เก้า แปดแล้วก็เจ็ด เก้านะครับเก้า แปด เจ็ด เก้านะครับก็เข้าบนเข้าล่างนะครับ สำหรับงวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับงวดที่แล้วที่ผ่านมาก็เข้ามาที่หนึ่ง เจ็ดนะครับก็เข้ามาหนึ่ง เจ็ดนะครับก็ ถือว่าเดินดีนะครับสูตรนี้ก็น่าติดตามนะครับเป็นสูตรใหม่แต่ ก็ยังเดินดีนะครับก็ยังไม่หลุดนะครับ มาดูงวดนี้นะครับงวดนี้จะเดินต่อหรือไม่ก็ ลองไปพิจารณาดูนะครับ การคำนวณนะครับเราใช้นะครับเลขที่ออกมาก็หนึ่ง หนึ่งหกนะครับหนึ่งหนึ่งหกล่างหนึ่งเจ็ดนะครับและใช้หนึ่งบวกเจ็ดนะครับก็ได้มาที่แปดนะครับแปดบวกหกนะครับเราก็ได้มาที่สี่นะครับสี่บวกแปดนะครับเราก็ได้มาที่สอง สาม สี่นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับด้านนี้เราก็ใช้นะครับหลักสิบนะครับหลักสิบบนนะครับคือหนึ่งนะครับยกมานะครับลดแต้มมาเป็นศูนย์และเก้านะครับ เราก็ได้มาที่ หนึ่งศูนย์เก้านะครับ จะเดินต่อหรือไม่นะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ครับจับชุดไว้ก็มีดังนี้นะครับเผื่อชอบก็ลองไปพิจารณาดูนะครับตัวไหนจะมาไม่มานะครับก็ลองไปพิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตามสูตรคำนวณเราก็ว่าไปตามสูตรนะครับ จับชุดออกมาก็ได้หนึ่ง สองและหนึ่ง สาม หนึ่ง สี่นะครับศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่นะครับก็ ถ้าเก้ามาก็เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่นะครับก็เน้นมาที่หลักเก้านะครับก็เราไปพิจารณาดูนะครับ ท่านชอบตัวไหนก็จัดนะครับไม่ชอบก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับตามสูตรคำนวณก็ย่อมนะ มีเข้ามีหลุดนะครับก็อย่าลืมนะครับ ตามสูตรทุกสูตรก็ ที่ผ่านๆมาก็เดินดีมาตลอดนะครับแต่ถึงเวลาแล้วที่จะเข้าหรือไม่จะหลุดหรือไม่ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมาแนะนำตามสูตรที่เราเคยคำนวณออกมานะครับก็จะเดินต่อหรือไม่ก็นำไปเป็นแนวทางกันแล้วกันนะครับถ้าชอบตัวไหนก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้คลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ขอทุกท่านจงโชคดีนะครับสวัสดีครับ